เจ้าแห่งความมืดอย่างกู ไม่มีใครมาเสอะดูถูกอย่างมึง แล้วมึงจะโดนดี Shit. Fucking damn, fucking bitch, damn bitch, ฮ่าฮ่า ถึงเวลาทุกตีสองทำให้คุณได้เอื้อมเอ่ย Motherfucking เพื่อนฉันมาเลยมาเพื่อนเลย ลาตาลาตีลาตีนี่เป็นของเรามา fucking รอมาทอมาฟอร์มพวกกูนะช็อกกิ้งบราวมันนะ fucking you มาดามมันนะ fucking you มาแดมไม่ต้องแซงจะทำเป็นดีถ้ารับไม่ได้ก็ไปไกลๆ I come on shape I'm back luckily I'm a fuck bitch be I check it fuck you me fuck you see นะ fuck pussy ถึงเวลาที่กูเป็นคนครองเดินมาตามน้องมาเติมอยู่กับพวกกูแล้วมึงจะมีแต่ความฉลองใส่หมดเปลือกเย็ดพวกกูนะจัดไปอย่างกับ48,000ไว้สัตว์ในเควสเดี๋ยวฟักเจ้าแห่งความมืดเจ้าดำมันคือของขวัญที่ได้มาจากซาตานเบ็ดบิดฟักมันคือเวลาที่กูนะอลังการถึงเวลาที่กูนะเพียนพังเย็ดแม่ไม่ต้องมาเหลียนลำเอเดเฟียนพิษฟักแค่มาแจมบิสกับและเบบี้ Forward down ฮะฮึฮึ fuck ฮึฮึสักฮึฮึเดี๋ยว fuck ฮึฮึมันแดกฮึฮึเดี๋ยว fuck เอ้ยถึงเวลาที่มึงจะเป็นอย่างกูทำให้ได้ทำแบบกูมึงไม่สามารถจะเป็นตัวเองได้ถ้ามึงไม่ยอมกลับรู Ain't no fucking you มา damn you มา bitch Ain't no fucking ใช้ได้เงินทองและ pussy มันในวิตพวกกูจัดทุกวันจัดทุกเดือนจัดทุกปีจัดทุกคืนจัดทุกนาทีเติมเข้าไปจนสมองมันแทบจะโทรนี่ It fuck it มา damn มาเบเอ้ยเอ้ยถึงเวลาที่มึงจะเป็นอย่างกูให้ได้ทำให้ตายก็ทำให้ได้มึงไม่อยากยอมแพ้จะเป็นแบบกูนะมันไม่ง่ายถึงเวลาที่เราจะไปนะ damn fucking you or die you or damn you a bitch เล่นกับกูนับรองว่าซักมาดิกมาเตมาเตโอเค you fucking you มา damn ไอ้ shut นะฮักบะซึบมาแป้งเจ้าแห่งความมืดรอบครอบงำเกลมา fucking ฮ่าฮ่า